นำมาเปิดเผยกันนะครับว่าเราเองจะมีดีลลับกับพรรคอีกซีกหนึ่งจดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลแล้วผลักให้ก้าไกลไปเป็นฝ่ายค้านก็นําเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับเรื่องนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเองขอปฏิเสธนะครับเราตั้งแต่หลังจากการเลือกตั้งมาเนี่ยเราไม่เคยมีดีลลับกับใครเลยนะครับมีดีลที่เปิดเผยที่พี่น้องประชาชนเห็นเท่านั้นเองนะครับ ที่ได้ลงนามใน MOU ไว้ก็คือดีลกับ8ปดพักเพื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเท่านั้นเพราะฉะนั้นประเด็นที่มีการเสนอข่าวนะครับก็ชัดเจนก็ว่าเป็นดีลลับนะครับถ้าอยากจะทราบพวกเราก็ต้องไปถามคนที่นําเสนอว่าเป็นดีลลับแล้วทําไมเขาจึงรู้ได้นะครับพวกเราเองเนี่ยต้องต้องขอญาตด,ด้วยความเคารพจริงๆนะจนใจที่จะตอบเพราะเราไม่รู้จริงๆนะครับในานามของพักเพื่อไทยในกรณีที่3นะครับ ก็เป็นผลสืบเนื่องจากดีลลับนี้ก็โยงไปถึงกรณีที่คุณเศษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัมตรีของพอรรคเพื่อไทยได้ไปดูฟุตบอลที่อังกฤษนะครับไปดูแมตช์สุดท้ายของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งท่านมีความผูกพันมากกับเจ้าของทีมนะครับท่านก็ประกาศมาเป็นเดือนเลยว่าจะต้องไปตอนได้แชมป์ท่านก็ไปด้วยนะครับในนัดส,สุดท้ายท่านก็ไปให้กําลังใจรายละเอียด ก็มีการนำเสนอข้อมูลเสมือนว่านำเอาไปโยงกับข้อที่2เมื่อสักครู่ก็คือมีดิวลับกันเหมือนว่าไปตอกย้ำว่ามีดิวลับจริงเพราะว่าในเนื้อข่าวบอกว่าไปเจอคุณอนุทินด้วยนะครับเรื่องนี้เนี่ยคำตอบที่ดีที่สุดครับอยู่ที่ทวิตเตอร์ของคุณเศรษฐาทวีสินเองที่เขียนออกมาชัดเจนและเปจเจตจำนงนะครับคำตอบนั้นนะผมผมอยากจะกลับเรียน พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนครับลักษณะของคุณเศรษฐาเทวีศินป์เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเท่าที่เจอกันมานะครับท่านเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่ค่อยมีอะไรที่จะลึกับซับซ้อนนะครับและการที่ท่านไปอังกฤษท่านก็ประกาศมาเป็นเดือนๆนะครับที่จะไปและก็การดูฟุตบอลเนี่ยก็เป็นสิทธิเสรีภาพของทุกคนที่ชอบฟุตบอลนะครับที่จะไปดูกันเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตปฏิเสธนะครับในานามของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้มีการดิลลับในมุมของคุณเศรษฐาทวีสินและคุณอนุทินชาวีแลุณนะครับรายละเอียดท่านทวิตข้อความมาแล้วก็ฝากพี่น้องสืง่อมวลชนและพี่น้องประชาชนติดตามในตรงนั้นและก็ดีที่สุดก็มีบุคคลที่3ที่เกี่ยวข้องนะครับหนุ่มเมืองจันก็เขียนได้ดีในเรื่องนี้นะครับผมก็ขออนุญาตยนยืนยันอย่างนั้นไม่มีดิลลับนะครับไม่มีดิลลับคุณนะครับ